มีระลอกสองอาจจะเห็นในหลายประเทศ แล้วหลังจากนี้ล่ะ เราต้องปรับเปลี่ยนอะไรในวิถีชีวิตแบบ New Normal กันบ้าง ล่าสุดทางด้านของ ไอ อี เอ สำนักงานพลังงานสากลนะคะ ออกมาเรียกร้องให้สหภาพยุโรปหรือ อี ยู เนี่ยเร่งผลักดันนโยบายต่างๆที่เป็นนโยบายสีเขียวนะเรากลับมากรีนกันอีกครั้งหนึ่ง อนุรักษ์ธรรมชาติทุกอย่างต้องดูปลอดภัย นโยบายปรับปรุงอาคารที่ปล่อยคาร์บอนให้น้อยลง ตรงนี้เนี่ยจะไปช่วยลดค่าใช้จ่ายนะคะ ให้กับประชากรใน อี ยู สักประมาณ ห้าร้อยสิบสาม ล้านคนด้วยกันรวมถึงเขาก็สนับสนุนมาตรการต่างๆ ที่จะไปกระตุ้นให้เกิดการบริโภค พวกรถยนต์ พวกตู้เย็นนะที่ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ เหล่านี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของมาตรการสีเขียวที่หวังจะนำมาใช้หลังจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ไอ อี เอ เขาบอกว่านโยบายใหม่เนี่ยจะรับประกันให้เม็ดเงินของกองทุนฟื้นฟูเศรษฐกิจของคณะกรรมาธิการยุโรปมูลค่า เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านยูโรถูกนำไปใช้เพื่อส่งเสริมพลังงานสะอาด แล้วก็หลีกเลี่ยงการปล่อยมลภาวะหลังการระบาดของไวรัส ก่อนหน้านี้ทางด้านของคณะกรรมาธิการยุโรปตั้งเป้าให้ อี ยู เนี่ยเป็นประเทศที่ปล่อยคาร์บอนนะ เอาแบบตัวคาร์บอนสุทธิต้องเป็นศูนย์เลย ภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ซึ่ง ไอ อี เอ ก็มองว่าการลงทุนเพื่อกระตุ้นการประหยัดพลังงานเป็นเป้าหมายที่ดีที่สุด ไอ อี เอ เขาบอกว่าวิกฤตไวรัสเนี่ยทำให้ราคาพลังงานมันลดลง ก็เป็นโอกาสที่ อี ยู จะใช้จังหวะนี้เนี่ยอุดหนุนให้ผู้คนลดการใช้เชื้อเพลิงจากฟอสซิล แล้วก็ปฏิรูปภาษีที่เอื้อกับการใช้พลังงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทางด้านของนายฟาติไบรัลค่ะ ผู้อำนวยการของ ไอ อี เอ เขาบอกว่านโยบายเนี่ยมันจะมีบทบาทสำคัญต่อการสร้างความมั่นใจในการใช้เงินกองทุนฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดการติดตามแบบสดๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามที่ Facebook TNN Live ค่ะ หรือง่ายๆนะคะ กดตามลิงก์ที่ขึ้นตรงนี้เลยค่ะ